行います。
ชนะทางกับแพ้ทางแค่ damage นะ
気をつけていってらっしゃい。
<laughs> หุ่นชนะทางแพ้ทาง damage เฉยๆ ไม่ได้แบบว่าเฮ้ยกูเล่นเหลืองกูห้ามสู้กับแดงไม่ใช่นะ <laughs> มันแค่แพ้ damage เท่านั้น <laughs> เพื่อแบบเอ้กูเล่นเหลืองเนี่ยกูต้องห้ามสู้กับแดงเลยเพราะกูสู้กับแดงกูก็แพ้ไม่เกี่ยว แค่ damage เฉยๆ
チーム編成に合わせて最終準備をどうぞ。
นี่ไงมีซีซูรูมาแล้วเอาเลยครับซีซูรูมึงเล่นไปเลย เล่นไปดีกูเอาแดงมาโยน <laughs> แหม หุ่นซีรีส์หลักเอามาหมดอยู่แล้วครับ มันเอาหุ่นหลักมาหมดอยู่แล้วครับเรื่องปกติเลย เพลงวิงมันเป็น cover ครับไม่ติด <laughs> เพลงซีก็กูก็ cover ครับกูเอาไปเพลง cover มาแล้วเมื่อกี้มันเพลงซีนะไม่ใช่เพลงวิง <laughs> เนี่ยอันนี้ก็เพลง08 cover ทั้งนั้น พี่หา cover คนที่ไม่ได้เอาเพลงต้นฉบับมาเลย <laughs> ให้เหลืองบุรีแดงยังมี <laughs> เล่นเป็นต้องมีกันนะ เดี๋ยวต้องเอาอะไรนะไอ้อะไรอะ ไอ้แซกวันไปซะหน่อยละ แซกวันถือปืนธรรมดาไม่ใช่ถือปืนเข่าสุดปะทะอีฟีดแดงที่มีเข่าสุดใครชนะอ๋อแซกวันชนะ <laughs> โคตรหายเลย ใน UC หุ่นแม่ปูแต่ฝั่งไหนดีก่อน สหพันธ์ดีกว่าครับ UC มันไอ ขึ้นปี96อ่ะ ไอพวกซูรูแม่งก็เอาหุ่นเก่ามาทำใหม่เฉยๆแต่ไม่ใช่หุ่นใหม่ไปเลยอย่างรีเซลอย่างนี้นั่นมันหุ่นใหม่ไปเลยก็ต้องเข้าใจว่าพวกแพ้สงครามทำอะไรไม่ได้เยอะหรอกครับหุ่นรีไซเคิลบานเบอร์ชิบหายไววอดเลย
戦場へ。
ถ้าพูดถึงแค่หุ่นไหนดีกว่าฝั่งสหพันธ์ดีกว่าอยู่แล้วครับ แต่การเล่นในเกมเนี้ยมึงก็อีกเรื่องนึงมันอยู่ที่ฝีมือการเล่นของมึงล้วนๆ
順次発進。
<laughs> ได้ดิครับ เกมออนไลน์นะมันก็ต้องสร้างห้องดวลกันได้สิ ถึงบอกไงไอ้บ้าไหนเอาหุ่นแปลกๆพี่หน้าสันตโลมากูอยากจะท้าแม่งหนึ่งหนึ่งเหลือเกินไง <laughs>
じゃあ作戦開始。
เจกัน เจกันเอคอร์สด้วย แต่งสีเจกันธรรมดามาหลอกศัตรูได้ไหมเนี่ย ไม่น่าได้มึงไม่ได้หลบเลเซอร์เลย
中継地点を敵が制圧。
中継地点制圧したよ。
4ตัว5ตัวในแมตช์ มีตัวซุ่มอยู่ตรงนั้นด้วยตัวหนึ่งแล้วก็มีเหลืองอยู่ตรงฐานซีตรงบันไดไม่ใช่บันไดสะพานตรงนู่นอีกตัวหนึ่ง หุ่นเหลืองเป็นซุปเปอร์ด้วย <laughs> เชื่อป่ะ กูยังไม่เห็นอ่ะแต่กูรู้อะ โอเคหุ่นแดงเป็น Night Seeker Space โอเค หลังมึงเฟ้ย ฝันไปเถอะมึงอะ <laughs> ฮ่ามีแส้ดักกูเดี๋ยว เดี๋ยว quick turn ออกทัน
味方が敵のモビルスーツ。
ยิง
味方がやられたよ。まだまだ戦闘は問題なんじゃないかな。
อ้าวดาบช้ากว่าเฉย ดาบออกช้าได้ไงวะเนี่ยเมื่อกี้มันน่าจะฟาดได้นะ
結構ダメージ上がってるよ。
แต่มันขาแตกแล้วมันทำอะไรไม่ได้แล้ว ไอ้แดงขาแตกเลยทำอะไรไม่ได้แล้ว
味方から救援信号。敵のモビルスーツを撃破。
ขาเป็นสิ่งสำคัญหัดใส่มาเยอะๆบ้าง
味方が敵のモビルスーツを撃破。味方がやられたよ。
โอ้โห แลกกันนี่กูโดนซะงั้น <laughs> ปัดตวัดยังไงเนี่ย
敵のモビルスーツを撃破。
เห็นไหมซุปเปอร์จริงด้วยว่าบอกแล้ว <laughs> แหม
味方がやられたよ。敵のモビルスーツを攻撃が来るよ。
ซุปเปอร์ทางนี้แต่เลือดเราน้อยไปโดนยิงว่าแล้ว ฟ้ายูนิคอร์นยังไงก็ฟ้าเห็นว่าหุ่นหลักฟ้าหมด
退出劇の場所と方法を選択してね。
นี่ Gundam 08เซต้าดับเบิลเซต้านิว Gundam ฟ้าหมดไหมฟ้า EXS ก็ฟ้า หุ่นหลักมันฟ้า
味方が敵のモビルスーツを撃破。
เขาประมาณว่าหลักการตายตัวหุ่นหลักฟ้า
いってらっしゃい。
เย่มันดี <laughs> กูไปละ กูมาแค่นี้แหละ เผื่อใช้โอเวอร์บูสซะแล้วสิ แดงไว้แดงแดงเก็บแดงก่อน <laughs> แดงมันสำคัญกว่าเหลือง เหลืองมันอาจหารมาก็เอามันด้วย
味方がやられたよ。
ด่ามึงเร็วกว่ากูกูไม่เอาแล้ว แต่เมลีกูสูงกว่ามึงแล้วกัน
まだまだ戦闘に問題ないわね。味方がやられたよ。攻撃支援を結構ダメージ
แน่มีล้ำเนี่ยมีล้ำหลุดสิ <laughs> ว่าแล้วอย่าล้ำเหอะจริงๆถ้ามันไม่ล้ำนะพี่ตายนะเว้ยหุ่นพี่ดิ้นไม่ได้ หุ่นกูดิ้นไม่ได้เว้ยถ้ามึงไม่ล้ำอ่ะกูหลุดไอ้กูไม่หลุดกูตายด้วย
支援攻撃の効果あったみたい。
เสือกล้ำ แหม
今が攻め時だ。味方が敵のモビルスーツを撃破。
ทำไมนะคนแม่งต้องบ้าลำให้ได้ ตายดีๆไม่ชอบต้องลำ
中継地点を敵が制圧。
โดก้าเขาไม่กล้าแบบว่ามาอีกรอบนึงอะมันกลัวโดนเสียบหลัง
際どい勝負だけど、まだ
<laughs> ก็ได้กูไม่อยู่กับมึงก็ได้
ここからだよ。
แหม มีไดเส้น จิ้มจิ้ม <laughs> ไอ้ข้างหลังไม่เอาอย่ามายุ่งกู <laughs> กูมีหน้าที่มาโยน พุ่งเมลีแล้วไปเลย
味方がやられたよ。
มึงกับกูตัวเดียวกันวะเนี่ยฮะ <laughs> น่าจะรู้ดิว่ามึงทำตันได้อยู่
味方が敵
พุ่งมาเฉย
やられちゃった。
มันไม่มีตัวไหนลำแล้วดีเลยครับเพราะมันหลุดได้ครับเข้าใจไหม
に爆弾が仕掛けられたよ。
การลำมันหลุดได้มันไม่มีตัวไหนลำแล้วดี perfect หรอกครับถ้าเขาจะหลุดมันหลุดหมดครับ รู้ไหมมึงคิดว่าตัวไหนลำดีมึงเอามาสู้กับกูก็ได้มึงจะรู้ว่าลำแล้วมันหลุด <laughs> มันไม่มีหรอกตัวไหนลำแล้วดีอ่ะ มันมีแต่ว่ามึงจะลำถูกจังหวะหรือเปล่า
上昇したよ。味方が爆弾。
อย่างเช่นเขาดิ้นไปแล้วเขากดเคาน์เตอร์ไปแล้ว เขาไม่สามารถที่จะดิ้นได้กดเคาน์เตอร์ได้อย่างเงี้ยมึงค่อยลำแล้วก็เขาต้องอยู่หนึ่งหนึ่งด้วยกับมึงไม่ใช่ว่าเขาอยู่กับเพื่อน5คนมึงก็ยังจะไปลำใส่เขาอย่างเงี้ย
味方がやられたよ。
จิ้มจิ้ม
味方がやられたよ。
อย่าไปดีเหลือง กูไปละ <laughs> กูมาแค่นี้แหละ ไม่เอาไม่เอาอย่ามายุ่งกู มาเอาแดงก่อนมาเรามาเอาแดงด้วยกันมา
油断しないでね。味方がやられたよ。味方が敵のモビルスーツを撃破。まだまだ本当に要塞
นี่ไงล่ะ <laughs> ไปละ เออขาอ่อน <laughs> ใช้โอเวอร์บูทบ่อยนะ
味方が敵のモビルスーツを撃破。
แหม ต้องทำใจ จิ้มหนึ่งที เก็บมันนั่นแหละเก็บมันอีกไอเนี่ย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 เออ เออแหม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  เนี่ยไม่มีคำว่าลำลู่แต่เมลีเล่น <laughs> ชนะด้วย
私たちの勝ち。
บ้าบอ เออ อืม เออกูไปแข่งกับแดงอยู่นะแดงคิวศูนย์อ่ะแดงฝั่งนั้นอ่ะคิวศูนย์ ที่12ด้วยมันกัดอะไรไม่ได้เลยอ่ะแดงเฮ้ยแดงมันดีกว่าพี่อีกนะเว้ยแม่งคงไปลำนั่นแหละแม่งคงแบบเข้าได้ลำเข้าได้ลำอ่ะ มันก็เลยไม่ได้สักทีไงไอ้ห่าแดงไนซิเกอร์นั่นยิงตันแซ่ ฟันล้มหอกเสียบฟันล้มอีกทีตายคาที่ตัดรีซิตก็ได้แท้ๆ
今回の戦闘報酬だよ。
<laughs> เออ กองทองขอบคุณครับ เออไม่ได้ของดีเลยไม่ขอบคุณแม่งดีกว่า
泣いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。